อันนะครับโดยสรุปนะครับพรุ่งนี้เจ้าฟิลครับน้องฟิล ถึงเราห้ามยังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะเขาต้องการที่จะเปลี่ยนชุดสีใหม่จริงๆครับ เป็นสีขาวนะครับ ก็ไม่เป็นไร ทางร้านก็จัดการให้นะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้ค่ำแล้ว แต่ น้องฟิลก็มากระซิบกับผมว่า น้องฟิลมากระซิบบอกผมว่า พรุ่งนี้คลิปเปลี่ยนชุดสีนะครับเป็นสีขาวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าแฟนคลับแฟนคลับของใครนะ
ของ ท.มอเตอร์ครับ
ของ ท.มอเตอร์ประโคนชัยเนาะ
ครับ
แฟนคลับของอะไรนะ
เอ่อสำหรับชาวแฟนเพจและ YouTube ของ ท.มอเตอร์ประโคนชัยคอมเมนต์ได้นะครับ วันที่ผมจะเปลี่ยนชุดสี ผมจะมีรางวัลแจกครับ
อ๋อในวันคลิปวันไหนครับ
วันที่ผมเปลี่ยนชุดสีพรุ่งนี้ครับ
คือพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
จะมีอะไรนะ
แจกรางวัลครับ
อ๋อแจกรางวัลสำหรับคนที่
คอมเมนต์ครับ
อ๋อคอมเมนต์คอมเมนต์คำว่า
อะไรก็ได้ครับ
อ๋ออะไรก็ได้ที่พิมพ์มาเนาะแล้วแต่จะพิมพ์มาเลยเออโอเคเอารางวัลแจกยังไงครับแจกกี่รางวัล
ขอให้คอมเมนต์ หนึ่งรางวัลครับ
อ๋อแจกยังไง
แจกสุ่มครับ
อ๋อสุ่มแจก
ครับ
อ๋อหนึ่งรางวัลแต่เป็นรางวัลอะไรเนาะใหญ่ไหมขอดูหน่อย
นี่ครับโช้คพอสครับ
โอ้โช้คพอด ความสูงสองเก้าห้าเป็นโช้คโหลดนะครับสองเก้าห้ามิล มีมีกี่สีให้เลือกอ่ะ
มีสองสีครับ
สีอะไรบ้างครับ
สีแดงน้ำเงินกับน้ำเงินแดงครับ
อ๋อแต่เป็นคู่เดียวเท่านั้น
ครับ
สำหรับคนที่ได้สามารถเลือกสีได้ด้วย
ครับ
อ๋อเพียงแต่คอมเมนต์นะคอมเมนต์มาในคลิปเปลี่ยนชุดสี ของหนุ่มฟิวในวันพรุ่งนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม แจกหนึ่งรางวัลแล้วสุ่มเอาเฉพาะหนึ่งคนเท่านั้น อ๋อ เพียงแค่คอมเมนต์มาในคลิปในวันพรุ่งนี้อ๋อ เข้าใจนะครับสำหรับ แฟนเพจและ YouTube ของ ท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับพรุ่งนี้ เจ้าฟิล์มนะครับอยากจะมีส่วนร่วมนะครับ คือเจ้าของรถอยากมีส่วนร่วมกับ ท.มอเตอร์ประโคนชัยอยากก็เลย มีของแจกครับพรุ่งนี้
รางวัลใหญ่นะครับ
โช้คหนึ่งคู่ แดงดำกับ
น้ำเงิน
น้ำเงิน
แดง
น้ำเงินแดง เลือกได้สำหรับคนที่ได้รางวัลเลือกสีได้นะครับ ใครที่ได้ถ้าอยู่ใกล้ก็ไม่เป็นไรถ้าอยู่ไกลก็ เสียค่าจัดส่งเองเนาะอ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็
กลับไปสวัสดีนะครับ
เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคครับ